สวัสดีครับ ต่อกันเลยนะ กับ Resident Evil ภาคที่สี่ ยาเขียว กล่อง สปิเนล พ่อค้า
Welcome. Got some rare things on sale. What are you buying?
อัปเกรดโปเกมอนบัตเตอร์ไฟ จะดูช็อตกันก่อน ขายของ ก่อนก็แล้วกัน
What are you selling? Is that all?
ขายไป
<laughs> Is that all? <laughs> Thank you. Is that all?
ขาย
<laughs> Thank you. What are you buying? Is that all? <laughs> Thank you.
แค่นี้ก่อน
Come back anytime.
เอกสาร ของโลอิต โอเค ลุยเลย ยืนดักรอ ยืนดักรอ โดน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 โอ้โห โดน เมื่อกี้ยับเตะ กลายเป็นหยิบเพชรเฉยเลยอืม ก็เลย โดนไปหนึ่งที อืม ศูนย์ รีโหลด เติมเลือดหน่อย ไป ลงบันได เฮ้ยมา มาแล้ว เตะ หลบ เตะ หลังเข้า หลังเข้า หลบ ไม่โดน ไม่พ้น กินยา กินยา เตะ อืมเยอะเยอะเยอะ โอ้ กินยาอีกกินยาก่อนเก็บตัวเก็บตัว ถอยถอยก่อนถอยก่อน อืมระเบิดเข้าไป ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาอีกแล้ว ยิงยิงยิง งอกหัวเหรออืม เอาทางตัน กดสวิตช์ คันโยก ไป ข้างในมีไดนาไมต์ ถูกหยุด ต้องขึ้นไปข้างบน กระสุนลูกซอง ห้านัด รีโหลด หน้าตัวหนึ่งถือระเบิดด้วย เคลียร์ไปหนึ่งตัวนี้ เตะ รีโหลด ทอง มีเสียงอยู่ไหน พก เรียบร้อย กดคันโยก ไปทางสะดวกแล้ว ตัวเลื่อยมาอีกแล้ว มาเลย มาเลยมาเลย ไหน shotgun เปลี่ยนเป็น shotgun ไรเฟิล ถอยก่อนถอยก่อน หลังเข้า เปลี่ยนเป็นระเบิด มาแล้วมาแล้ว ยิง ซ้ำ เรียบร้อย เอาไดนาไมต์ เอา ยังไม่กดสวิตช์นี่หว่า สวิตช์ โอเคลงมาแล้ว กลับไปเอา มาอีกแล้วไดนาไมต์ ใส่ก้อนหิน ถอยถอยถอยจะระเบิดจะระเบิด อืม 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 ซ้ำ กล่องให้อะไรบ้าง แมกนัม อืมหัวขาดแล้วมันเดินได้อีก มีดอกเงิน โอเคแมกนัมรีโหลด เดี๋ยวเข้าไป เข้า เอาปืน ยา อันนี้ล่ะ ระเบิดแฟลช ตรงนู้นอะไร ศูนย์ช็อตกัน สิบนัด โอ้ยักษ์ ยักษ์สองตัวเลย ลงมาสองตัวเลยเหรอ เออสองตัวสองตัวเลยเหรอ โอ้ยิงยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป หมัดยิงเข้าไปยิงเข้าไป ถอยถอย reload reload งอกหัวแล้วงอกหัวแล้ว แมกนัม ยิงหนึ่งนัดสองนัด ยิงอีก ยิงอีกยิงอีก เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รอก่อนอุ๊โดนเตะ อุ๊ซ้ำอีก โหเกือบตาย กินยากินยา ระเบิดไฟระเบิดไฟ โอ้ไม่เข้าเลยเหรอสะทกสะท้านอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปืนปืนปืน ไรเฟิล เออ ยิงเอาได้นัดนึง เออโดนเตะ เออซ้ำอีก ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่กว่าอีกมีสองตัวอีกด้วย ยิงอืม เอาอีก งอกแล้วงอกแล้วงอกมาแล้วงอกออกมาแล้ว แมกนัมแมกนัม โอ้โอ้ จะยิงตัวนู้นก่อน โอ้ไม่ทัน โดนเตะก่อนกินยาหน่อย ยาไปชี ยังไม่อยากใช้ ลูกซองนี่แหละมา สู้ตาย ว่างามขา เดินเดินเลยล่อล่อล่อไปวงกว้าง ยิง หยุดชะงักทำไมโอ้เหยียบ เดี๋ยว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  ยิง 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 ยิงเอาเออโอ้ หมดมุ้งแล้ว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  เดี๋ยวไปก่อนขึ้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 นกันขึ้นกัน หมุน มาข้างหลัง ยิง ยิง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว รอดวางขาก่อน ยิงไม่เข้าเลยเลย กินยาก่อนมียาไหมนี่ ตัวสุดท้าย โหน ยิง ยิง เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน มาแม็กนัมแล้วได้เวลาแม็กนัมแล้ว ยิงหนึ่งนัดสองนัด เสร็จไปหนึ่ง เออ เก็บตัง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  นะหนึ่งตัวต่อตัว เออเดี๋ยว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  ยิง ยิง ยิงอีก เฮ้ย จุกจุกหลบจุกหลบ ยิงอืดแท้ คืออืดแท้ เออหมดหมดหมดเดี๋ยวเออ เออยิงว่างแล้ว หนึ่งนัด สองนัด สามนัด เปลี่ยนเปลี่ยน ยิงหมดละ ศูนย์หมด รอดบางขา ขึ้นข้างบน เจ้าโหน ยิงยิง ยิงกระหน่ำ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 ยิงรถ มีรถ เอาหยุด หยุด ลอดหลังขา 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 ยิงลอดหลังขา วางมาแล้ววางแล้ว มีด รัวๆ ไปไป ไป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  เรียบร้อย ลบ อย่างเท่เสร็จแล้วยักษ์สองตัว กระสุนแทบไม่เหลือ ฆ่ายักษ์สองตัว กระสุนขึ้นบ้าง shotgun reload shotgun หน่อย ไปเข้า เดินทางต่อ ยาสีเขียว กิน เฮ้ยเสียงฝูงบินต่ำ เสียงพวกฝูงบินต่ำนี่เอง เฮ้ยหมดละ ร่วงไป ร่วงไป อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เฮ้ยหลังเข้าหลัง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  โอ้มาหลังอีกแล้ว อยู่นิ่งนิ่งหน่อย อืม นัดเดียวจอด ยาเขียว ยาเขียว พอดีเลยกำลังยาอยู่พอดี ระเบิด เสียง มีเสียงได้ยินเสียง กระสุน มามา เสียงข้างบนฝูงบินต่ำ เฮ้ยโอ้ ฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำเอ้ย โดนโดนโดน พวกฝูงบินต่ำ เสียงอยู่ไหนอีก เข้าข้างในก่อน กินยา มีอะไร กด กดไฟ เฮ้ยเสียงเสียงมาเสียงมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอืมโอ้ โอ้ ช็อตกันหน่อยจังหวะนี้ อืม ต้องปีน ต้องปีน กระสุนกระสุน ที เอ็ม พี กำลังต้องการอยู่พอดีเลย กระสุน ที เอ็ม พี ที เอ็ม พี ต้องลุกขึ้นลมต่อไป พวกฝูงบินต่ำ ที เอ็ม พี รีโหลด ไปเดินทางต่อ เสียงยังวนเวียนอยู่ ยังคงมีเสียงอยู่ ต้นยาสีแดง เฮ้ยเสียงอยู่บนหัว เป็นล่อมันว่าฝูงบินต่ำที่มันบินอยู่บนหัวอะไรทีนี้ อืม ยิงร่วงหมดเลย ลงไปไม่ต้องออกมา เก็บของก่อน กระสุนกระสุน คลิก กระหน่ำยิงกระหน่ำยิงเรียบร้อยรีโหลด ดรอปมา สิบนัด ได้ต้นยาอีกกิน กดสวิตช์ ไฟติด สะท้อนมาตรงนี้ใส่กระจก กระจกสาดไปไหน อ๋อสาดมาใส่ประตูละลาย ก็ช่างก็ช่างคิดกลไกได้เนาะ <laughs> ไปไปต่อไอเสียงมา รอรออยู่นี่แหละรออยู่นี่แหละ เข้ามาเลยเจ้าฝูงบินต่ำ อ้าวเสียงมันเข้ามานาทีเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้เยอะเยอะเยอะ นำยิงยิงจุกเอายิงรัว จุกหนี นี่ มีไหมหมดแล้ว ไอเสียงมีเสียงอยู่ อืมเรียบร้อย กระสุนมาโอเค เสียงอีกมีเสียงอยู่ด้านนอก ไปแล้วไปประตูเลย เฮ้ยดังหน้าดังหน้า ล่วงล่วงล่วงหมด เสียงข้างหลังมีไหมหมดแล้วไป เข้าประตู ข้างหน้านี่มีกับดัก เดี๋ยว ไปไปไป ขึ้น ข้างหน้ามีอีก งานรอนิดนึงไปได้ไปเลย สวิตช์กดสวิตช์ จะทำให้อันกลางหยุด แล้วก็รอ ไป หยุดที่อันกลาง ไปได้ ของ ที่ผสมกับมงกุฎ โอเคขึ้น จบ chapter แล้วขอตัด part ไปเท่าไม่เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ใน part หน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับผม